ทีนี้ต่อคำถามที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังควรที่จะเปิดร้านกาแฟกันดีไหม เพราะว่าเราเห็นร้านกาแฟอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากศูนย์วิจัยบางศูนย์วิจัยเนี่ยบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยร้านกาแฟอยู่ทั่วทั้งประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 80,000 ร้านค้า ไม่น้อยนะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ 80,000 ร้านค้าที่ว่านี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกัน ก็จะมีร้านที่เราเรียกว่า kiosk มีร้านที่เราเรียกว่า corner แล้วก็มีร้านที่เราเรียกว่า standalone shop ซึ่ง kiosk ก็คือ รถเข็นธรรมดานี่เองนะครับ อย่าไปนึกว่าชื่อมันหรูหราอะไร มันคือรถเข็นธรรมดานี่แหละครับ ไม่มีที่นั่งไม่มีอะไร corner นั้นก็คือร้านค้าประเภทที่มีที่นั่งอยู่บ้างสัก 2-3 ที่นั่งสบายๆ เราจะเห็นตามมุมของห้างต่างๆ แล้วก็สุดท้ายไปทางลักษณะที่ 3 ของร้านกาแฟคือ standalone shop ก็เป็นร้านที่มีรั้วรอบขอบชิด มีที่นั่งที่พักผ่อนในการจิบกาแฟ อยู่ชัดเจนนะครับ โดยทั้ง 3 แบบนี้เนี่ย cover กันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวก็คืออยู่ที่ 80,000 ร้านค้า ทีนี้เรามาดูว่าทิศทาง 80,000 ร้านค้าที่ว่านี้ตลาดมันอิ่มตัวแล้วหรือยังคำตอบก็คือว่าเราต้องมาดูดัชนีชี้วัดในการบริโภค ของคนไทย นะครับ ในประเทศอเมริกาเองเนี่ยมีการบริโภคกาแฟเนี่ยต่อคนต่อหัวต่อปีเนี่ยมากถึง 500 แก้วนะครับต่อคนต่อหัวต่อปี ญี่ปุ่น 200 กว่าแก้วต่อคนต่อหัวต่อปี ประเทศไทยเราลองเดาเล่นๆดูครับว่ากี่แก้วต่อคนต่อหัวต่อปี คำตอบ 30 แก้วต่อคนต่อหัวต่อปีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเจริญเติบโตหรือว่าภาวะในการที่จะต้องการบริโภคกาแฟนั้นสูงกว่าปัจจุบันนี้ผมว่ามีอยู่มากทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง potential ของ market cap เนี่ยผมคิดว่าเรายังมีโอกาสในการโตของธุรกิจกาแฟเนี่ยอยู่มาก ดังนั้นเนี่ย เราลองมองไปรอบๆเรานะครับ360 องศาเนี่ยดูเพื่อนเราดูคนที่เรารู้จักหรือดูผู้คนที่อยู่รอบๆเราเพื่อนที่ทำงานก็แล้วแต่เนี่ย10 คนเดินมา ดูนะครับว่าเขาบริโภคกาแฟหรือเมนูที่มีอยู่ในร้านกาแฟเนี่ยกี่คน ผมว่าตัวเลขเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจกาแฟยังเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจอยู่ในปัจจุบัน